สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ อมตะนิทาน สำหรับคลิปนี้เสนอในเรื่อง ธรรมเทวดา เทวธรรมชาดก ชาดกว่าด้วยความเป็นผู้มีหิริโอตตัปปะ ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาลมีกุฎุมพีผู้หนึ่ง เป็นคนเจ้าสำรวยรักสวยรักงาม แล้วก็เห็นแก่ความสะดวกสบายจนน่าระอา วันหนึ่งเขามีโอกาสได้ฟังพระพุทธโอวาทอันไพเราะจับใจ ประกอบด้วยเหตุและผลลุ่มลึกไปตามลำดับ บังเกิดความเลื่อมใสศรัทธาจนเปี่ยมล้น ใคร่จะสละเย่าเรือนออกบวชเช่นเพื่อนบ้านบ้าง แต่ติดขัดด้วยเรื่องครอบครัวจนกระทั่งต่อมาไม่นานนัก เมื่อภรรยาของเขานั้นเสียชีวิตลง ก็ได้ออกบวช แต่โดยเหตุที่นิสัยเจ้าสำรวยมาตั้งแต่ต้น ดังนั้นก่อนจะออกบวชนั้นก็ได้จัดแจงให้ข้าทาสบริวารไปช่วยกันสร้างกุฏิหลังงามขนาดใหญ่ ใช้วัสดุก่อสร้างชั้นดีเตรียมไว้หลังหนึ่งที่เชตวันมหาวิหาร โดยวินัยพุทธบัญญัติแล้ว ถ้าพระภิกษุรูปใดปรารถนาจะสร้างกุฏิอยู่เอง จะต้องสร้างเป็นกุฏิขนาดเล็ก มีขนาดกว้างยาวเท่าที่กำหนด เพียงอาศัยอยู่ได้ลำพังก็เพียงพอแล้ว ห้ามสร้างใหญ่โตเกินกว่านั้นเป็นอันขาด แต่ถ้าต้องการกุฏิขนาดใหญ่กว่าที่กำหนด จะต้องหาเจ้าภาพมาสร้างให้ ห้ามสร้างเองโดยเด็ดขาด เนื่องจากกุฎุมพีผู้นี้รู้พระวินัยอยู่บ้าง จึงรีบมาสร้างกุฏิเตรียมไว้ก่อน อีกทั้งยังสร้างโรงไฟและโรงครัวไว้เก็บกักตุนอาหารอีกด้วย แม้เครื่องนุ่งห่มเช่นสบงจีวร ก็จัดเตรียมไว้หลายชุดเพื่อผลัดเปลี่ยนไปตามใจชอบ ดังนั้นหลังจากได้บวชแล้ว ท่านจึงมีบริขารต่างๆสะสมไว้จนล้นกุฏิ เท่านั้นไม่พอ ยังเรียกคนรับใช้เก่ามาคอยติดตามปรนนิบัติ นวดมือนวดเท้า ประกอบอาหารให้ฉันตามใจชอบ เช่นเดียวกับฆราวาสอีกด้วย วันหนึ่งขณะที่ท่านกำลังสารวนขนสบงจีวรสังฆาติเป็นสำรับสำรับและเครื่องนุ่งห่มอื่นๆที่มีอยู่มากมายเป็นกองพเนินออกมาตากที่หลังกุฏินั้น เพื่อนพระภิกษุกลุ่มหนึ่งผ่านมาเห็นเข้าจึงกล่าวตำหนิว่า พระบรมศาสดาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพุทธานุญาตจำกัดให้พระภิกษุมีเพียงผ้าสามผืน คือสบงจีวรและสังฆาติ ไว้ใช้นุ่งห่มเท่านั้น เพื่อฝึกความเป็นผู้มักน้อย แต่ท่านกลับมักมากสะสมบริขารไว้มากมายล้นเหลือ ช่างไม่เป็นการสมควรเสียเลย แล้วก็นำตัวพระภิกษุเจ้าสำรวยรูปนี้ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พระบรมศาสดาครั้นทรงซักถามได้ความตามเป็นจริงแล้ว ก็ทรงตำหนิซ้ำอีกว่า ดูก่อนภิกษุ ในพระพุทธศาสนาของเรานี้ล้วนสรรเสริญคุณของความเป็นผู้มักน้อย สันโดษ รักสงบ และการปรารภความเพียร เผาผลาญกิเลสให้สิ้นไปไม่ใช่หรือ แล้วทำไมเธอจึงไม่เชื่อฟัง กลับทำในสิ่งที่ไม่ควรสะสมบริขารไว้มากมายถึงป่านนี้ พระภิกษุเจ้าสำรวยได้ยินดังนั้น แทนที่จะสำนึกผิด กลับเกิดโทสะพลุ่งพล่านแสดงอาการฮึดฮัดกล่าวประชดประชันพระพุทธองค์ขึ้นว่า ถ้าเช่นนั้นต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้าจะบวชอยู่ในศาสนานี้โดยนุ่งแต่เพียงผ้าสบงผืนเดียวอย่างนี้เท่านั้น ว่าแล้วก็สลัดจีวรที่ห่มทิ้งเสีย ยืนเปลือยอกอยู่ท่ามกลางหมู่สงฆ์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มิได้ทรงถือโทษ กับทรงพระกรุณาระลึกชาติหนหลังด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ ได้กล่าวตักเตือนสติด้วยพระสุรเสียงอันกังวานนุ่มนวลว่า ดูก่อนภิกษุ เมื่อชาติปางก่อนโน้น เธอเคยเกิดเป็นผีเสื้อน้ำ ต้องเสียเวลาท่องเที่ยวแสวงหาเทวธรรม คือหิริโอตปะ ด้วยความลำบากยากแค้นแสนสาหัสถึง 12 ปีจึงพบ บัดนี้เธอได้มาบวชในพระพุทธศาสนาที่สอนให้มีเทวธรรมตั้งแต่ต้นแล้ว แต่เธอกลับละทิ้งเทวธรรม จะหาความละอายต่อบาป กลัวต่อบาปแม้แต่น้อยมิได้ ถึงกลับมายืนเปลือยอกประชดประชันเราเช่นนี้ สมควรแล้วหรือ พระภิกษุรูปนั้นได้ฟังพระพุทธดำรัสอันไพเราะจับใจเปี่ยมล้นด้วยพระกรุณามิได้ทรงมีโทษแต่ประการใด ก็ได้สติรีบหยิบจีวรขึ้นมาห่มใหม่ กราบถวายบังคมอยู่แทบพระยุคลบาท ขอพระราชทานอภัยโทษแล้วนั่งอยู่ในที่อันควร ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลอาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงเล่าเรื่องการแสวงหาเทวธรรม ในอดีตชาติของพระภิกษุรูปนั้น พระองค์จึงทรงแสดงเทวธรรมชาดกดังนี้ ในอดีตกาลสมัยพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติณกรุงพาราณสีในครั้งนั้น พระอัครมเหสีทรงมีพระราชโอรสพระองค์แรกทรงพระนามว่ามหิสาสกุมาร ครั้นมหิสาสกุมารทรงเจริญวัยพอวิ่งเล่นไปมาได้แล้ว พระนางก็ทรงมีพระราชโอรสองค์ที่สอง ทรงพระนามว่าจันทกุมาร แต่พระนางสร้างสมบุญมาน้อย จึงเสด็จสวรรคตตั้งแต่พระราชโอรสยังทรงพระเยาว์ พระเจ้าพรหมทัตทรงมีพระมเหสีใหม่ และทรงโปรดปรานมากต่อเมื่อพระนางทรงมีพระราชโอรสองค์หนึ่งทรงพระนามว่าสุริยกุมาร พระราชาทรงปลาบปลื้มพระทัยอย่างยิ่ง ถึงกับออกพระโอษฐ์พระราชทานพรแก่พระราชโอรสองค์นี้ว่าถ้าพระมเหสีทรงปรารถนาจะขอสิ่งใดให้แก่พระราชโอรสพระองค์นี้จะพระราชทานให้ตามประสงค์ทุกประการ พระนางทรงน้อมรับด้วยความดีพระทัยแต่ผลัดไปขอรับพระราชทานพรในวันข้างหน้า พระมเหสีองค์ใหม่นี้มิได้ทรงตั้งอยู่ในราชธรรม เมื่อสุริยกุมารเจริญวัยพอสมควรแล้ว พระนางก็กราบทูลพระเจ้าพรหมทัตทวงเรื่องที่เคยพระราชทานพรให้แก่สุริยกุมารเมื่อแรกประสูติ ด้วยการทูลขอราชสมบัติแห่งกรุงพาราณสีให้แก่พระราชโอรสของพระนางเอง พระเจ้าพรหมทัตทรงตกพระทัยนึกไปถึงว่า พระมเหสีจะขาดความเที่ยงธรรมถึงกับทูลขอเช่นนี้แต่ก็มิอาจจะทำประการใดได้ครั้นจะไม่ให้ก็เกรงเสียสัจจะ ครั้นจะให้ก็กลัวเสียความยุติธรรม เพราะโดยพระราชประเพณีแล้วเนี่ยพระราชสมบัติควรตกแก่พระราชโอรสองค์ใหญ่คือมหิสาสกุมารพระองค์ทรงพยายามชี้แจงเหตุผลอันควรไม่ควรนานาประการแก่พระมเหสีเพื่อให้ล้มเลิกความตั้งใจนั้นเสียแต่พระนางยังทรงยืนกรานเฝ้าอ้อนวอนขอพระราชสมบัติแก่พระราชโอรสองค์เล็กอยู่เช่นเดิม เมื่อทรงตระหนักถึงพระอัธยาศัยที่อิจฉาริษยาของพระมเหสีเช่นนี้แล้ว พระราชาทรงวิตกว่าถ้าไม่ยอมรับวาจาเสียแต่ต้นพระนางอาจคิดปองร้ายต่อพระราชโอรสองค์พี่ทั้งสองเป็นแน่ จึงทรงตัดสินพระทัยหาทางออกโดยมีพระราชกระแสรับสั่งให้หาพระราชโอรสทั้งสอง แล้วตรัสเล่าความหลังว่า ลูกรักของพ่อเมื่อครั้งสุริยกุมารเกิดพ่อพลั้งปากอนุญาตให้แม่ของเขาขอพรได้ตามปรารถนา บัดนี้เขาก็มาทวงสัญญาขอราชสมบัติให้แก่ลูกของเขาแล้ว ถ้าพ่อปฏิเสธ ก็จะเสียคำพูดผิดวิสัยกษัตริย์ ถ้าให้เจ้าทั้งสองก็จะเดือดร้อน เพื่อตัดปัญหานี้ขอให้เจ้าทั้งสองเห็นแก่พ่อซึ่งชราแล้ว เข้าป่าไปแสวงหาพระอาจารย์ ซึ่งรุ่งเรืองด้วยวิทยาคม เพื่อศึกษาหาความรู้ให้เชี่ยวชาญเสียแต่บัดนี้ เมื่อพ่อตายแล้ว จึงค่อยย้อนกลับมาครองราชสมบัติเถิด พระราชโอรสทั้งสองทรงรับสนองพระบรมราชโองการแล้วกราบถวายบังคมลา เสด็จออกจากพระบรมมหาราชวัง ขณะนั้นสุริยกุมารกำลังสำราญพระอริยบทอยู่ที่พระลานหลวง ครั้นทอดพระเนตรเห็นเจ้าพี่ทั้งสองทรงเครื่องรัดกุมเสด็จผ่านมาก็เข้าไปไต่ถาม เมื่อทรงทราบความแล้วก็ไม่ทรงเห็นด้วยกับพระราชมารดา แต่ก็ไม่อาจจะทำประการใดได้ จึงทูลขอตามเสด็จไปด้วย ทั้งสามกุมารดั้นด้นเดินทางเข้าป่าหิมพานต์เพื่อแสวงหาพระอาจารย์ ระหว่างการเดินทางก็ได้จัดแจงถากถางปรับพื้นที่ปัดกวาดบริเวณร่มรื่นแห่งหนึ่งเพื่อสร้างที่พักอาศัย ฝ่ายสุริยกุมารยังเด็กเกินกว่าจะช่วยทำงานได้ จึงถูกใช้ให้ไปหาน้ำดื่ม สุริยกุมารเดินไปได้สักพักหนึ่งก็พบสระน้ำใหญ่ใสสะอาดด้วยความดีใจ ไม่ทันจะพิจารณาก็ด่วนเดินลงไปตักน้ำในสระทันที เนื่องจากสระน้ำแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัยของผีเสื้อน้ำตนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในความปกครองของท้าวเวสสุวรรณ พระองค์ทรงมีพระกรุณาปรารถนาจะให้ผีเสื้อน้ำสำนึกบาป จึงมีเทวบัญชาไว้ว่าห้ามออกไปจับสัตว์และคนกินนอกบริเวณสระน้ำนี้เป็นอันขาด แม้คนที่ลงมาในสระน้ำนี้ถ้าเป็นผู้รู้เทวธรรมก็ห้ามทำอันตราย ให้ตั้งใจศึกษาเทวธรรมจากผู้นั้นแล้วจึงจะพ้นเวร ดังนั้นทันทีที่สุริยกุมารก้าวลงไปในสระน้ำ ก็ถูกผีเสื้อน้ำนั้นจับตัวไว้แล้วซักถามว่า รู้จักเทวธรรมหรือไม่ สุริยกุมารยังเด็กเกินที่จะรู้จักเทวธรรม แต่ก็ไม่พลั่นพรึง ทรงตอบไปตามปฏิภาณของเด็กว่า เทวธรรมก็คือพระจันทร์และพระอาทิตย์ ผีเสื้อน้ำนั้นแม้ไม่รู้ว่าเทวธรรมคืออะไรก็ตาม แต่ก็พอจะสันนิษฐานได้ว่าไม่ใช่ จึงขังสุริยกุมารไว้ในวังใต้น้ำเพื่อเป็นอาหารมื้อต่อไปของตน ฝ่ายมหิสาสกุมารครั้นเห็นว่าน้องคนเล็กหายไปนานจึงเป็นห่วงเป็นใยใช้ให้จันทกุมารไปตามหา เมื่อจันทกุมารเดินตามรอยน้องชายไปถึงสระน้ำก็ไม่ทันสังเกตอีกเช่นกัน ทันทีที่ก้าวลงไปในน้ำจึงถูกผีเสื้อน้ำจับไว้และซักถามเรื่องเทวธรรมจันทกุมารเดาตอบไปว่าเทวธรรมก็คือทิศทั้งสี่นั่นเอง ผีเสื้อน้ำตรองแล้วรู้ว่าไม่ใช่ จึงจะไปขังรวมไว้กับสุริยกุมาร เมื่อจันทกุมารหายไปอีกคนหนึ่ง มหิสาสกุมารก็นึกเฉลียวใจว่าคงจะมีอันตรายอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นแก่น้องทั้งสองเป็นแน่ จึงเดินสะกดรอยตามไปจนกระทั่งถึงสระน้ำก็สังเกตเห็นรอยเท้าที่น้องทั้งสองลงไปในสระนั้นแต่ไม่มีรอยเท้ากลับขึ้นมาเลยก็แน่ใจแล้วว่าจะอยู่ในสระน้ำนี้จะต้องมีสัตว์ร้ายหรือผีเสื้อน้ำอาศัยอยู่อย่างแน่นอน พระองค์ทรงกระชับพระขรรค์และถือธนูเตรียมพร้อมไว้แล้วสำรวจดูรอบๆขอบสระอย่างระมัดระวังโดยไม่ยอมก้าวลงไปในสระน้ำเลย ผีเสื้อน้ำคอยที่อยู่ในสระเมื่อเห็นว่ามหิสาสกุมารไม่ยอมลงไปในสระน้ำแน่แล้ว จึงแปลงกายเป็นช่างก่อสร้างเดินเข้ามาหาแล้วแสร้งถามว่า ท่านคงเดินทางมาเหน็ดเหนื่อยทำไมไม่ลงไปดื่มน้ำอาบน้ำให้สบายเสียก่อนเล่า พระกุมารทรงเห็นช่างก่อสร้างนั้นแล้วก็ทรงสันนิษฐานได้ทันทีว่าคงจะเป็นผีเสื้อน้ำแปลงตัวมา จึงตรัสถามตรงๆว่า เจ้าเป็นยักษ์ใช่ไหมทำไมจึงจับน้องทั้งสองของเราไป ผีเสื้อน้ำนั้นถึงแม้จะดุร้ายเหี้ยมโหดแต่ก็รักษาคำสัตย์ไม่ยอมกล่าวเท็จ รับสารภาพว่าได้จับสองกุมารนั้นไปจริงเพราะเป็นอาหารของตน และท้าวเวสสุวรรณก็ทรงประทานอนุญาตไว้ พระกุมารทรงนึกรู้ว่า ผีเสื้อน้ำตนนี้ต้องไม่ใช่ยักษ์น้ำธรรมดาธรรมดา คงจะมีเงื่อนงำอะไรสักอย่างเป็นแน่จึงตรัสถามว่า เจ้าจับมนุษย์กินได้ทุกคนหรือ ผีเสื้อน้ำก็ตอบตามตรงว่า เราจับกินได้ทุกคนยกเว้นแต่ผู้ที่รู้จักเทวธรรมเท่านั้น พระกุมารจึงได้ตรัสว่าถ้าท่านอยากรู้เทวธรรมเราจะอธิบายให้ฟัง แต่การกล่าวถึงเทวธรรมนั้นต้องกล่าวด้วยความเคารพถ้าผู้กล่าวยังมีร่างกายสกปรกเปรอะเปื้อนปากยังไม่ได้บ้วนที่นั่งยังไม่ได้ปูราดไว้อย่างดีแล้วและผู้ฟังยังนั่งสูงเสมอกับผู้กล่าวแสดงว่าไม่เคารพในธรรมอย่างที่แท้จริงยังไม่สมควรจะแสดงเทวธรรม ฉะนั้นถ้าเจ้าอยากจะฟังก็จงรีบไปจัดหาน้ำมาให้เราชำระร่างกายให้สะอาดเสียก่อน จัดที่นั่งให้สูงกว่าพื้นและเจ้าจงนั่งพนมมือฟังด้วยความเคารพเถิด ผีเสื้อน้ำได้ฟังดังนั้นก็ดีใจจนน้ำตาคลอ เพราะทนทุกข์ทรมานอยู่ในสระนี้เพื่อรอฟังเทวธรรมมานานถึง12 ปีแล้ว จึงรีบกระวีกระวาด จัดหาไปตามความประสงค์ของพระกุมารทุกประการ ครั้นพระกุมารประทับบนอาสนะแล้วกล่าวเป็นพระคาถาว่า สับุรุษผู้สงบระงับประกอบด้วยหิริและโอตปะตั้งมั่นอยู่ในธรรมอันผ่องแผ้ว ท่านเรียกผู้นั้นว่า เป็นผู้มีธรรมของเทวดาในโลกแล้วได้อธิบายขยายความในพระคาถาว่า เทวธรรมคือคุณธรรมสองประการด้วยกันก็ได้แก่หิริและโอตปะ หิริคือความละอายต่อบาปโอตปะคือความเกรงกลัวต่อผลของบาปนั้น หิริมีเจตนาละอายต่อความชั่วสามประการด้วยกัน ก็คือคิดชั่วพูดชั่วและทำชั่ว โดยปรารภตัวเองเป็นเหตุให้เกิดความละอาย โอตปะมีลักษณะเป็นความกลัวภัยจากผลแห่งความชั่วที่จะเกิดตามมาภายหลังอย่างเช่น กลัวตกนรก กลัวคนติฉินนินทาเป็นเรื่องของการปรารภผู้อื่นเป็นเหตุ อุปมาดังว่ามีเหล็กสองก้อนก้อนหนึ่งเป็นเหล็กเย็น แต่เปื้อนอุจจาระ อีกก้อนหนึ่งเป็นเหล็กร้อนแดงแต่ไม่เปื้อนอะไร เหล็กเย็นไม่เป็นอันตรายแต่เป็นที่น่ารังเกียจใครๆก็ไม่ยอมหยิบ ซึ่งเปรียบได้เสมือนกับหิริ คือความละอายต่อบาป เหล็กร้อนทำให้กลัวไม่กล้าจะแตะต้องเพราะกลัวอันตรายจากความร้อนนั้นซึ่งเปรียบเสมือนโอตปะสาเหตุที่จะทำให้บุคคลเกิดหิริโอตปะขึ้นได้มีอยู่ด้วยกัน4ประการนั่นก็คือ เมื่อคำนึงถึงชาติสกุลของตนว่าได้เกิดมาในสกุลที่ดีมีชื่อเสียง ครั้นจะทำความชั่วก็ละอายและกลัวจะถูกตำหนิติเตียนไปถึงบรรพบุรุษ เสียชื่อเสียงวงตระกูล ประการต่อไปคือเมื่อคำนึงถึงวัยคือคิดว่าตนเองก็อายุมากถึงเพียงนี้แล้ว ครั้นจะมาทำความชั่วก็ละอายและกลัวเด็กจะลบหลู่ดูหมิ่นสิ้นความเคารพนับถือ ต่อไปก็คือเมื่อคำนึงถึงความสามารถคือความที่ตนเป็นผู้ที่มีฝีมือมีความกล้าหาญความเข้มแข็ง ครั้นจะต้องมาทำความชั่วเช่นลักขโมยหรือขอเขากินก็นึกละอายกลัวเขาจะดูถูกดูหมิ่นว่าสิ้นไร้ฝีมือ และประการสุดท้ายก็คือคำนึงถึงความเป็นพหูสูตร คือคิดถึงความที่ตนเป็นผู้มีการศึกษาดีนึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ที่อุตส่าห์เหน็ดเหนื่อยสั่งสอนอบรมมา ครั้นจะต้องมาทำความชั่วเช่นฉ้อโกงเขาเป็นต้นก็นึกละอายและกลัวผู้อื่นจะติฉินนินทา เมื่อมหิสาสกุมารได้อธิบายแจกแจงถึงความหมายของหิริโอตปะ อย่างละเอียดชัดเจนโดยในต่างๆแล้ว ในที่สุดผีเสื้อน้ำก็เข้าใจซาบซึ้ง เกิดความเลื่อมใสศรัทธา ใคร่จะประพฤติปฏิบัติธรรมะตามที่ได้ฟังทุกประการ แต่อย่างไรก็ตาม ความเห็นแก่ตัวของผีเสื้อน้ำนั้นก็ยังไม่หมดจึงกล่าวแก่มหิสาสกุมารว่า เอาเถิดเราเชื่อแล้วว่าท่านเป็นผู้รู้เทวธรรมจริง เราอนุญาตให้ท่านดื่มแล้วก็ใช้น้ำในสระนี้ได้ตามใจชอบ แต่จะคืนน้องให้ท่านได้เพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะเราต้องการกินเนื้อมนุษย์เป็นอาหารอยู่ ท่านต้องการให้ปล่อยน้องคนไหนก็จงรีบตอบมา มหิสาสกุมารได้ตรัสสั่งให้คืนน้องชายคนเล็ก ผีเสื้อน้ำได้ยินดังนั้นจึงกล่าวโทษมหิสาสกุมารทันทีว่า ท่านบัณฑิต ท่านรู้จักเทวธรรมก็จริง แต่ท่านไม่ประพฤติตนตามเทวธรรมเลย ทำไมท่านจึงพูดออกมาได้ว่าให้ปล่อยน้องคนเล็ก แทนที่จะให้ปล่อยน้องคนโต การกระทำเช่นนี้ได้ชื่อว่าไม่ให้เกียรติแก่ผู้มีอายุ ซึ่งมีคุณธรรมสูงกว่า มหิสาสกุมารจึงตรัสตอบว่า ดูก่อนผีเสื้อน้ำ เรารู้จักเทวธรรมและประพฤติเทวธรรมด้วย การที่เราต้องเอาน้องคนเล็กกลับไป ยอมทิ้งน้องคนกลางไว้ก็เพราะว่าน้องคนเล็กไม่ได้เกิดร่วมมารดาเดียวกันกับเรา และการที่เราเนี่ยต้องมาอยู่ในป่านี้ก็เพราะมารดาของน้องคนนี้ทูลขอราชสมบัติให้แก่เขา พระราชบิดาของเรานั้นเกรงว่าเราจะได้รับอันตรายจากพระมารดาเลี้ยง จึงให้เรามาอยู่ป่า แต่น้องคนเล็กกลับหนีมารดาตามเรามาด้วย ถ้าเราไม่ได้ตัวเขากลับไป ถึงเราจะพูดความจริงว่าน้องชายคนเล็กถูกยักษ์ในป่านั้นจับกินเสียแล้วนี้ ก็คงไม่มีใครเชื่อเรา เขาย่อมครหานินทาว่าเราสองคนพี่น้องร่วมมือกันฆ่าน้องชายคนเล็กเพื่อประโยชน์ในราชสมบัติแน่แท้ เรากลัวคำครหาจึงขอให้คืนน้องคนเล็กแก่เราเถิด ผีเสื้อน้ำได้ฟังดังนั้นจึงมีความเลื่อมใสศรัทธาอย่างแท้จริง แล้วก็ได้กล่าวสรรเสริญว่า ดีแล้วดีแล้วท่านบัณฑิต ท่านเป็นผู้รู้จักเทวธรรมและประพฤติตามด้วยจริง เราจะคืนน้องของท่านให้ทั้งสองคน เมื่อได้น้องชายคืนแล้ว มหิสาสกุมารก็เทศนาสั่งสอนผีเสื้อน้ำด้วยความกรุณาต่อไปว่า ดูก่อนผีเสื้อน้ำ ตัวท่านเกิดมากินเลือดเนื้อของผู้อื่นก็เป็นบาป ที่สร้างไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อน เดี๋ยวนี้ท่านก็ยังทำบาปอยู่ จงเลิกประพฤติเช่นนี้ด้วยเถิด มิฉะนั้นท่านจะไม่พ้นจากขุมนรกเป็นแน่ จากนั้นทั้งสามพระกุมารก็อาศัยอยู่ในป่ากับผีเสื้อน้ำตนนั้นจนกระทั่งวันหนึ่ง มหิสาสกุมารสังเกตเห็นดาวนักขัตฤกษ์มัวหมองก็ทราบว่าพระราชบิดานั้นเสด็จสวรรคตแล้ว จึงพากันกลับเมืองพร้อมกับพาผีเสื้อน้ำตนนั้นไปด้วย จัดที่อยู่และอาหารให้กินอย่างมนุษย์และให้บำเพ็ญศีลภาวนาไปจนตลอดชีวิตเมื่อมหิสกุมารเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้วก็พระราชทานตำแหน่งมหาอุปราชให้แก่จันทกุมาร และทรงแต่งตั้งสุริยกุมารเป็นเสนาบดีครั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงชาดกจบลงแล้วก็ได้ทรงเทศนาอริยสัจสี่โดยในต่างๆในที่สุดพระภิกษุรูปนั้นก็สามารถประคับประคองใจให้สงบ ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวหยุดนิ่งอยู่ภายในจนบรรลุพระโสดาเป็นพระโสดาบันพระอริยเจ้าชั้นต้นในพระพุทธศาสนาเที่ยงแท้ว่าจะหมดกิเลสเด็ดขาดเป็นพระอรหันต์ในอีกไม่เกิน7 ชาติเบื้องหน้าอย่างแน่นอน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประชุมชาดกว่าผีเสื้อน้ำนั้นในครั้งนั้นได้มาเป็นพระภิกษุผู้มีบริขารมากสุริยกุมารได้มาเป็นพระอานนท์ จันทกุมารได้มาเป็นพระสารีบุตรและมหิสาสกุมารได้มาเป็นพระองค์นี้เอง ข้อคิดจากชาดกเรื่องนี้ถึงแม้ว่าเราจะตั้งใจทำความดีแต่ก็อาจถูกคนพาลประชดประชันให้บ้าง จงอย่าใส่ใจเลยเพราะแม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงคุณอันประเสริฐก็ยังเคยถูกประชดประชันเช่นกัน ความเป็นผู้มีเหตุมีผลเห็นการไกลไม่ลำเอียงย่อมเป็นบ่อเกิดแห่งความเลื่อมใสศรัทธาและเป็นที่มาแห่งลาภทั้งปวง สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงเมื่อฟังบทความนี้จบแล้วช่วยกรุณากดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานด้วยเจริญในบุญขอบพระคุณและสวัสดีครับ